สาวไทยกำลังจะเป็นมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแต่ในที่สุด ฟิลิปปินส์ก็คว้าชัยชนะมาในการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2025 แล้ว การแข่งขันที่ตั้งเป้าหมายเพื่อส่งเสริมความสวยงาม และความมั่นใจในตัวเองแต่ยังคงเผชิญกับความเห็นแตกต่าง เอ็มมา แมรี่ ทิกเลาจากฟิลิปปินส์กลายเป็นผู้ชนะในที่สุด และได้รับความสนใจจากแฟนๆทั่วโลกด้วยความสวยงามและความเป็นมิตร แต่ที่น่าตื่นเต้นมากที่สุดก็คือกชเบล ศรัณย์รัชต์ที่เป็นตัวแทนสาวไทย ซึ่งได้รับการสนับสนุนอย่างมากจากชาวไทยทำถึงตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งอย่างยอดเยี่ยม การประกวดครั้งนี้เป็นการแข่งขันที่แข็งแกร่ง และกชเบลได้แสดงฝีมือที่ยอดเยี่ยมทำให้ชาวไทยภาคภูมิใจในผลงานของเธอ แต่ที่น่าสนใจคือการประกวดครั้งนี้มีผู้เข้าชมจำนวนมากที่ติดตามอย่างใกล้ชิด ซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ทำให้มีความเห็นแตกต่างกันออกมาคนใดจะเป็นมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นความคิดเห็นของคุณเป็นอย่างไร มีการโต้แย้งกันอยู่ว่าการประกวดครั้งนี้มีความยุติธรรมหรือไม่และมีข้อคิดเห็นต่างๆเกี่ยวกับการคัดเลือกผู้ชนะ ในที่สุดผลการประกวดก็ได้ถึงความสุดท้ายกับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 2 ของไอทาน่า คาโรลินา จิเมนเซส จากสเปนรองชนะเลิศอันดับ 3 ของเฟส มาเรียพอเตอร์จากกานา และรองชนะเลิศอันดับ 4 ของนาริมานบติคาจากเวเนซุเอลา ขอขอบคุณข้อมูลจาก Facebook Miss Grand International ที่ช่วยให้เราได้ติดตามข่าวสารนี้ การประกวดครั้งนี้เป็นการแข่งขันที่น่าติดตามอย่างมาก และเราหวังว่าจะได้เห็นความสวยงาม และความมั่นใจของผู้เข้าประกวดในครั้งต่อๆไป